อันนี้สั่งโทรศัพท์มานะครับตัว Nubia V70 Max นะครับเดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้สั่งมาให้ลูกใช้นะครับ นี่นะครับก็คือทางด้าน nubia นะครับมี AI ให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นรุ่น V70 Max นะครับROM อยู่ที่128นะครับแล้วก็ RAM 6+6 ก็คือเอา storage จากตัว ROM เนี่ยมาใช้นะครับแรมเดิมจะมี6เนาะหน้าจอ 6.9 นิ้วนะครับ120นะครับ ของหน้าจอในการทัชนะครับแบต 6,000 มิลลิแอมนะครับ กล้อง50ล้านครับมี AI Camera แล้วก็ Fast Charge 22.5 นะครับ แล้วก็ nubia นี่มี AI ในการตัดเสียงเอ้ยขอไปครับตัดภาพพื้นหลังนะครับที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ นี่นะครับก็ในกล่องนะครับมันจะแถมทางด้านเคสใสมาให้1อันนะครับแล้วก็ จะมี หัวชาร์จนะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับตัวนี้นี่นะครับ 22.5 วัตต์นะครับสูงสุดนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับจะเป็นสาย Type C เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับส่วนทางด้านโทรศัพท์นี่ พอ ไม่ต้องรีวิวอะไรมากนะเพราะว่าหลายช่องก็ทำไปแล้วนะอันนี้ผมสั่งจากทาง Shopee มาครับแอปส้มนะครับนี่ ตัวจริงถือว่าสวยนะผมว่า หน้าจอนี่ขนาด 6.9 นิ้วถือว่าใหญ่นะครับสำหรับเด็กๆที่เอาไปเล่นไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าเรียนหนังสือก็สามารถทำได้อย่างสะดวกสบายจอมันใหญ่มากเลยนะครับดูครับใหญ่มากเลยนะฮะนี่ แล้วก็กล้องหลังเขาจะเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับนี่มี4ตัวนะครับโอเคสเปคไม่ต้องพูดถึงนะหลายช่องทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ ลองดูซิว่าการใช้งานเบื้องต้นจะเป็นยังไงอันนี้ซื้อมาให้ลูกชายใช้นะเพราะว่าจะเข้าม.1 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้าน warranty card นะครับแล้วก็มันจะเป็นคู่มือการใช้งานทั่วไปนะครับอันนี้เนาะที่เขาให้มานะครับโอเค เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกันนะครับ ก็สำหรับโทรศัพท์ Nubia V70 Max ตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคา 2,719 บาทนะครับใช้โค้ดส่วนลดใช้อะไรเนาะแล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อโดยเงินสดนะครับก็คือใช้ Shopee ซื้อก่อนผ่อนที่หลังผ่อน 12 เดือนก็อยู่ที่ประมาณสัก200 นิดๆนะครับ ถ้าจากราคาสดจะ 2,700 ถ้ารวมผ่อนแล้ว 12 เดือนก็อยู่ที่ประมาณสัก 2,900 ดอกก็ประมาณสัก233 บาทประมาณนี้ก็คือว่า คือผ่อนไปเรื่อยๆนะเราไม่ได้แบบว่าต้องรีบผ่อนนะคือผ่อนที่เราไหวนะคือ200กว่าบาทนะครับโอเค อันนี้ผมทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคอันนี้ก็ได้ทำการลอง เชื่อมต่อนะครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับกับโทรศัพท์รุ่นนี้ราคานี่ถือว่าสเปคถูกสุดแล้วนะฮะ ก็ปกตินะครับตัวของเครื่องเนี่ยถ้าเราได้เดิมๆมานะครับตัว ความจำของตัวเครื่องมันก็จะไม่ได้เยอะ เท่าไหร่นะเพราะว่าเราได้มาที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ตัวเครื่องมาทั้งหมด128 กิกนะครับแต่ว่าระบบเนี่ยของเครื่องจะกินไปแล้วนะครับ แอป 4.5 กิกนะครับแล้วก็ระบบ 9.21 อื่นๆอีก 8 นะครับทำให้โทรศัพท์เนี่ย เหลือพื้นที่ในการเก็บข้อมูลรูปภาพวิดีโอนะครับรวมถึงแอปต่างๆที่จะลงเนี่ย105 กิกนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อเมมมาใส่เพิ่มก็ จะใช้ความจำของตัวเครื่องนะครับ นี่ มาถึงก็จะเป็น Android 15 แล้วนะครับ โอเค เสียงแจ้งเตือนเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ อันนี้คือเสียงนะครับเสียงเรียกเข้าเสียงโทรออกพวกนี้นะ นี่นะครับอันนี้เสียงข้อความ นี่นะครับเรามาปรับเสียงได้นะครับอันนี้ทำให้ดูเนาะ นี่เสียงวิดีโอเกมนะครับ ทั่วไปนะฮะ อันนี้ผม ใช้มือลากอยู่นะครับ เสียงการปลุก เดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับอันนี้จะเป็นเรียกเสียงเรียกเข้านะครับสั่นเมื่อมีเสียงเรียกเข้านะครับสั่นแล้วดังก็มีนะครับแล้วแต่ฟังก์ชันครับ อันนี้เลือกปัดนี่ครับปัดไปทางขวานะครับมันก็จะออกจากหน้าเมนูการตั้งค่านะครับ นี่นะครับ โทรศัพท์ที่เขาให้มาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ หลักๆเมนูมันจะมีแค่2หน้านะครับถ้าเรายังไม่โหลดอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าเรายังไม่โหลดมี2หน้านะครับ ที่ติดตั้งมาให้เราจะเป็นพวก Facebook นะครับแต่ LINE ไม่ได้ติดตั้งนะครับเราต้องติดตั้งเองนะครับ โอเค ก็ถือว่าสเปคใช้งานได้ดีเลยนะครับโทรศัพท์นี้ต้องลองดูก่อนว่า ข้างหน้าเป็นยังไงแล้วก็ตัวกล้องเนี่ย ที่เขาบอกว่ามีโปรแกรม AI สามารถตัดภาพได้ก็เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูแล้วกันเนาะ อันนี้ผมซื้อมาให้ลูกชายเล่นนะครับเพราะว่าจะเข้าม.1 แหละมันต้องมีโทรศัพท์ส่วนตัวแล้วก็ต้องมีไลน์กลุ่มนักเรียนด้วยนะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาให้ถือว่าราคาไม่แรงมากนะครับกับ128กิกแล้วก็ถ้าไม่พอเนี่ยเราก็สามารถซื้อเมมมาใส่เพิ่มได้นะครับว่าจะเอาเมมที่เท่าไหร่ใส่เพื่อเอาไปชดเชยกับว่าไม่ต้องเก็บรูป วิดีโออะไรไว้ในเครื่องนะครับก็คือเอาไปเก็บใน SD card ก็ได้นะครับโอเคอันนี้คือการใช้งานนะครับเบื้องต้นที่ซื้อจากแอป Shopee นะครับ Nubia V70 Max นะครับโอเค นี่นะครับ ด้านหลังนี่ก็ ตัวเคสที่ใส่นี่มันก็จะไม่ได้สูงขนาดที่ว่าปิดตัวกล้องหลังได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะ ซื้อเคสเพิ่มนะครับต้อง สั่งจากต่างประเทศนะครับ เพราะว่า ผมดูแล้ว ไอ้เคสที่เป็นของเสริมพวกยี่ห้อ nubia เนี่ยจากไทยไม่ค่อยมีนะครับยกเว้นฟิล์มกระจกเนี่ยยังหาซื้อจากไทยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเคส ลายอื่นที่ไม่ใช่เคสที่มันแถมมาจากโรงงานเนี่ยมันต้องซื้อจากต่างประเทศนะครับ ก็เป็นจากจีนนะครับ โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไป ล็อกอินอีเมลแล้วก็โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นภาพพักหน้าจอเดิมๆจากโรงงานถือว่าสวยใช้ได้เลยครับ อันนี้ผมปรับ เป็นแสงประมาณนี้นะครับ แสงหน้าจอนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำการกดล็อกเลิกอะไรนะ ถือว่าภาพสวยนะครับ โอเค อันนี้คือคลิปการแกะกล่องรีวิวทางด้าน Nubia V70 Max นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ